ใต้โต๊ะก้ม
อย่างนี้เขา
ตรงนี้เหรอหมู่บ้านเยอะๆนี่เหรอบ้านแหลมเนี่ย
ใช่ครับอย่างพี่เห็นเป็นบ้านแหลมทั้งสองฝั่งเนี่ย
เคยกิน
ด่ากลับมาเลยโย
เพราะตอนแรกไม่แน่ใจไงที่เราซื้อไอ้ปลาม้าตัวที่ไอ้ที่ เคยเรียนวัดลำบัวด้วยกันเขาไปขายอยู่ เดียว
อย่างนี้เขาเรียกว่าเรือนไทยเดียวเพราะมีจั่วเดียวมีเรือนไทยเดียวถ้าอย่างนั้นเป็นคู่ๆอ่ะเขาเรียกเรือนไทยหมู่ เรือนไทยจะแยกเป็นแต่เพศกัน
ใช่เหรอ เขาก็อยู่บน
เมียเขาอยู่ตรงนี้
แล้วเขาก็มาขาย ตอนแรกผมกลัวว่า
เขาเรียนที่วัดลำบัว
ก็เลยเอามาทอดที่อ่างทองอ่ะทองอ่ะ
เป็นโฮมสเตย์หมดเลย
กินอร่อยกลับไป
อันนี้ก็เป็นโฮมสเตย์นะครับบ้านชาเจ้าหอโฮมสเตย์นะครับ
ที่บ้านเราไม่ทองกลับเลย
คนเยอะช่วงเทศกาล
เพราะว่าตลาดมัน
เทศกาลโดยมากเราไม่รับนักท่องเที่ยวเลยครับเพราะว่าอย่างปีใหม่สงกรานต์พี่น้องกลับมากันหมดเลยไงเขาก็มานอนกันแล้วก็ไม่ได้รับครับผม
ไม่ได้เพราะเดี๋ยวต้อง
ชาติมาชายแดนเขมรอ่ะ
เดี๋ยวต้องวิ่ง
เนี่ยพวกเขมรทั้งนั้นเลยนะเห็นมาโบก
เดี๋ยวต้องไปทาน
โย
อันนี้เป็นการล่องเรือทานอาหารเมนูชุมชนตามฤดูกาลนะครับ ของชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะ ใครสนใจนะครับ มาล่องเรือทานอาหารได้เลยนะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่5ท่าน6ท่านก็ได้นะครับ10ท่านก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีมาหลาย ๆ ท่านก็ราคาก็จะ ลดลงไปอย่างเช่น6ท่านเนี่ย คนละ600 บาท10ท่านขึ้นไปก็คนละ500นะครับ500นะครับถ้า20คนก็ถูกลงอีกนะครับ เรือเราจุได้ไม่เกิน25ท่านนะครับ บรรยากาศครับ
นั่นไงที่ยืนอยู่ไม่ใช่ป่ะ
นั่งไงนั่งอยู่ในห้องในบ้านนั่นไง
ไอ้ที่เด็กๆยืนอยู่เนี่ยไม่ใช่คนเหรอ
ไม่ใช่นั่งอยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะ แม่น้ำเนี่ยก็มีแต่แม่น้ำตอนนี้
ไม่มีแล้ว
เนี่ย350ได้ไหม
ไม่ได้
มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
มันต้องมีดอกด้วยซ้ำแหละ
บอกว่าไม่เอา
ไม่เขาทำฟาร์มเลี้ยงไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
กับข้าวพอได้ไหมครับพี่ พอได้นะครับ ฮะ หายว่างนอนเปรี้ยวดีใช่ไหมครับ <laughs> เปรี้ยวดี พี่ไก่กับข้าวพอจะได้ไหมครับได้ขอบคุณครับพี่
อร่อยค่ะ
ครับผม อันนี้การถ่ายเนี่ยเราได้รับอนุญาตจากคณะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้พี่ไก่อีกทีหนึ่ง
เขาเลี้ยงไปเดือน
พี่ไก่รู้จักที่นี่ได้ไงครับ
นี่ดูทีวี
เอ้า ดูทีวีอ๋อทีวีรายการอะไรครับพี่
รายการอะไรนะเธอ
รายการอะไรครับทีวีรายการอะไรครับ
ดูวันนั้นน่ะ วันนั้นดูรายการเนี้ย
ที่ ที่มาที่นี่ครับรู้จักได้ไงครับดูทีวีรายการอะไรครับ
ดูวิถีไทยอะไรก็ไม่รู้
ของคำภูและรัชนีป่ะครับ
อะไรนะ
คำ
มีหลายรายการ
หลายเยอะ
ไม่ใช่คำภู
ครับ
ที่เขาสอนที่สอนทำชุมชนบ้านแหลม
ครับครับ
เป็นผู้หญิงอ่ะ
เป็นผู้หญิง
ชื่ออะไรก็ไม่รู้รัชนีอ่ะไม่ใช่รัชนี
เยอะเยอะแต่เยอะแต่เยอะ
แต่เขาไม่ได้ถ่ายมาลงเรือ
ของคำภู
ปลาส้มเป็นปลาส้มอร่อยนะไม่เค็มไม่ค่อยเค็มเนาะ
นับ1 ถึง 10แล้วถ้ามันไม่เอาแล้วไปเก็บแล้ว นี่8แล้วนะ8แล้วนะ
โอเคเนี่ยแม่น้ำสุพรรณนะทุกคนถ้าถามว่าที่ไหนนะสุพรรณนะครับอย่างวันเนี้ย คณะพี่ไก่ก็มากัน10ท่านด้วยกันให้12ท่าน12ท่านก็คนละ550 บาทรวมประกันท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ เรือเราก็ได้มาตรฐานท่องเที่ยวไทยนะครับเมนูก็5อย่าง รับรองว่าเติมได้ เติมได้จนอิ่มแล้วครับขึ้นมาถึงเนาะ แล้วก็เมนูที่ขาดไม่ได้มาสุพรรณมาบางปลาม้าต้องมีปลาม้าด้วยแล้วก็มีปลาม้า แต่ปลาม้าที่เขาทำให้เป็นชื่อว่าเป็นน้ำพริกบางปลาม้ามีส่วนผสมของปลาม้าและอร่อยมากแล้วคนมาแล้วก็ชอบทานแล้วก็มี ต้มยำกุ้งนะครับปลาส้มนะครับ แล้วก็อาหารบ้านๆไข่เป็ดอินทรีอย่างนี้นะครับแล้วก็ บวบนะครับซึ่งอาหารเนี่ยเป็นเมนูที่ ทำอยู่ในชุมชนเราทั้งหมดนะครับเป็นของในชุมชน ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเคนะบรรยากาศแบบนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ
ทำให้กูถูกโยด่า ถ่ายแล้ว